สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนติดตั้ง อาร์ ดี พี นะครับสำหรับเปิดการมาโคร Bee Swarm โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เรามาที่ Discord นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อเข้าดิสมาแล้วนะครับ มาที่ห้องกดรับยศเข้าดิสนะครับติ๊กตัวนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ห้องไฟล์สำหรับ อาร์ ดี พี นะครับจะเปิดขึ้นมา จากนั้นนะครับกดไปที่ text box แล้วก็กดเลือกโหลด อาร์ ดี พี จากนั้นนะครับให้เรากดมาที่ลิงก์นี้นะหลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ แล้วก็โหลดเป็นตัว .zip นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับ ให้เรากด Ctrl J แล้วก็ดาวน์โหลด Dangerous File ไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดโฟลเดอร์มาที่ Drive C Program Files แล้วก็ให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับ อาร์ ดี พี Wrapper นะครับ จากนั้นนะคัดลอกไฟล์ที่อยู่ลงมาที่ อาร์ ดี พี Wrapper นะครับ เมื่อเราคัดลอกมาเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่คำว่า helper นะครับ แล้วก็กดที่ตัว enable นะครับ คลิกขวา run as administrator นะครับ กด run จากนั้นกด yes ครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มอะไรก็ได้นะครับ แล้วหน้าต่างจะหายไป จากนั้นให้เรากลับมาที่โฟลเดอร์เดิมครับ แล้วจากนั้นกดที่ auto update ครับ คลิกขวา run as administrator นะครับ แล้วก็กด run ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Discord นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม text box ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกโค้ดสำหรับสร้าง user นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นมา แล้วก็กด copy นะครับ แล้วเปิด PowerShell ครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Windows PowerShell ครับ จากนั้นกด run as administrator กด yes ครับ แล้วก็วางที่เราคัดลอกเมื่อกี้ลงไปครับ จากนั้นกด enter ครับ จากนั้นมันจะให้เรากรอกชื่อ username ที่เราต้องการจะตั้งนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งไปได้เลย ในคลิปนี้ผมจะตั้งว่า test นะครับ แล้วก็รหัสครับ จากนั้นกด enter ได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราลองมาเช็คดูนะครับที่ อาร์ ดี พี config นะครับ ว่ามันขึ้นสีเขียวครบทุกอันไหมนะครับ จากนั้นถ้าเกิดมันขึ้นครบทุกอันแล้วให้เรากดโอเคครับ จากนั้นให้เรามาที่ text box ตัวนี้ครับ แล้วกดที่โหลดโปรแกรมควบคุม อาร์ ดี พี ครับ จากนั้นให้เราโหลดตัว Remote Desktop Plus มานะครับ จากนั้นเมื่อโหลดแล้วให้เราเปิดนะครับ มาที่ Manage Profile ครับ กด Add นะครับ จากนั้นใส่ชื่อนะครับ ชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รหัส แล้วกดโอเคครับ จากนั้นกดปิดครับ เราสามารถทดลอง Connect ดูได้ครับ แค่นี้เราก็จะได้ อาร์ ดี พี สำหรับเปิด Macro Roblox แล้วนะครับ ส่วน Taskbar นี้มันยังโหลดไม่เสร็จนะครับ จากนั้นผมจะมาสอนสร้าง Shortcut สำหรับเข้าผ่านหน้า Desktop นะครับ กดมาที่ Connect แล้วก็ Favorite จากนั้นกด Add ครับ ใส่ชื่อ แล้วก็ Copy Command นี้ที่ผมให้เอาไว้ใน Discord นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ให้เป็นชื่อตัวโปรแกรมของเรานะครับ จากนั้นกด Create Shortcut ครับ พอมันสร้าง Shortcut มาเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่ Desktop ครับ กดที่คำว่า Test จากนั้นมันจะขึ้น Checking Local Computer Name เท่านี้เราก็ได้ อาร์ ดี พี เรียบร้อย สามารถที่จะเปิดมาโคร ถ้าใครทำแล้วทำตามได้ หรือว่าทำตามแล้วมีปัญหาสามารถสอบถามได้ผ่าน Discord ที่ห้องช่วยเหลือ อาร์ ดี พี ได้นะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้